จักรวรรดินิยม คือนโยบายขยายอำนาจในการเข้าควบคุมหรือมีอำนาจบังคับบัญชาเหนือดินแดนต่างชาติอันเป็นวิถีทางเพื่อการได้มาหรือการรักษาจักรวรรดินิยมให้ดำรงอยู่ต่อไปได้ทั้งจากการขยายอำนาจเข้ายึดครองดินแดน หรือจากการเข้าควบคุมอำนาจทางอ้อมในด้านการเมืองหรือทางเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆ บางคนใช้คำศัพท์นี้เพื่ออธิบายถึงนโยบายของประเทศใดประเทศหนึ่งในการคงไว้ซึ่งอาณานิคมและอิทธิพลเหนือดินแดนอันไกลโพ้น โดยไม่คำนึงว่าประเทศนั้นๆจะเรียกตนเองว่าเป็นจักรวรรดิหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามมีการนำเอาคำว่าจักรวรรดินิยมไปใช้ในบริบทที่แสดงถึงความมีสติปัญญาหรือความเจริญรุ่งเรืองที่สูงกว่า ซึ่งในบริบทนี้คำว่าจักรวรรดินิยมมีนัยแสดงถึงความเชื่อที่ว่าการเข้าถือสิทธิยึดครองดินแดนต่างชาติและการคงอยู่ของจักรวรรดิเป็นสิ่งดีงาม เนื่องจากมีการผสมผสานเอาหลักสมมติฐานที่ว่า โดยธรรมชาติแล้วชาติมหาอำนาจจักรวรรดินิยมนั้นจะมีวัฒนธรรมและความเจริญด้านอื่นๆเหนือกว่าชาติที่ถูกรุกรานไว้ ลัทธิจักรวรรดินิยมมีหลายลักษณะและหลายรูปแบบดังนี้ การได้รับสิทธิพิเศษในด้านเศรษฐกิจและการค้า การได้รับสัมปทานในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การได้รับสัมปทานในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การจัดตั้งเขตอิทธิพลที่ประเทศมหาอำนาจควบคุมเศรษฐกิจและการเมือง การจัดตั้งเขตเช่า การจัดตั้งดินแดนในเขตอารักขา การผนวกดินแดนในอาณัติ การผนวกดินแดนในภาวะทรัสตี รูปแบบการล่าอาณานิคมในยุคดั้งเดิมประกอบด้วยหลักการ 4C นั่นคือ 1. Commerce การค้าใช้การค้าเป็นข้ออ้างหรือเป็นเครื่องบังหน้า เข้าครอบครองมีเป้าหมายสำคัญในการดูดกลืนทรัพยากรของเมืองขึ้นไปใช้ในประเทศของตน 2. Christianity ศาสนาคริสต์ เป็นวิธีการที่ประเทศฝรั่งเศสใช้ในการยึดครองอาณานิคมโดยอ้างการเผยแพร่ศาสนาเป็นหลัก หากประเทศใดๆไม่ยอมรับการเข้ารีตศาสนาคริสต์ ใช้เป็นข้ออ้างในการใช้กำลังทหารเข้ายึดครองประเทศนั้นๆ 3. Clean ความสะอาด เป็นข้ออ้างที่จักรวรรดินิยมใช้เป็นข้ออ้างอีกประการในการยึดครองดินแดนอื่น ๆ โดยระบุว่าประเทศที่เข้าทำการยึดครองนั้นป่าเถื่อน คุณภาพชีวิตความเป็นไปไม่ได้มาตรฐาน ต้องทำการจัดระเบียบชีวิตและสังคม 4. Civilization ความเจริญก้าวหน้าในเชิงวัตถุ เป็นรูปแบบที่มีการต่อต้านน้อยที่สุด เพราะอาศัยความเจริญมั่งคั่งเป็นเครื่องจูงใจ ในช่วงก่อนปลายคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นยุคลัทธิจักรวรรดินิยมในแบบเก่า คือการใช้อำนาจทางการทหารเข้ายึดครองดินแดนที่อ่อนแอกว่า แล้วจึงขยายอำนาจทางการเมืองเข้าไป ในช่วงหลังปลายคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นยุคลัทธิจักรวรรดินิยมใหม่ เป็นลักษณะการแสวงหาดินแดนโพ้นทะเล โดยประเทศมหาอำนาจต่างพยายามแข่งขันกันเข้าไปปกครองหรือมีอิทธิพลในดินแดนเอเชียใต้ บางส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอเมริกา การสร้างระบบจักรวรรดินิยมเป็นไปเพื่อสนองนโยบายพาณิชย์นิยม 1. ความสำเร็จของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศยุโรปทำให้เกิดความต้องการยึดครองดินแดนที่มีวัตถุดิบอันเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรม 2. ความตื่นตัวในลัทธิชาตินิยมในคริสตศตวรรษที่ 19 ในดินแดนต่างๆในยุโรปทำให้เกิดความทะเยอทะยานที่จะเป็นชาติมหาอำนาจ 3. เพื่อเผยแผ่คริสตศาสนาและอารยธรรมตะวันตก 4. ความต้องการหาแหล่งระบายพลเมือง 5. ความจำเป็นในการรักษาและป้องกันอาณานิคม ผลของยุคจักรวรรดินิยม 1. สมัยจักรวรรดินิยมเป็นสมัยที่ดินแดนส่วนต่างๆของโลกถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน 2. สมัยจักรวรรดินิยม เป็นสมัยที่ชาติยุโรปมีอำนาจสูงสุด มีอิทธิพลครอบคลุมไปทั่วโลก ชาวยุโรปจึงได้นำอารยธรรมของตนไปเผยแพร่ในทุกมุมโลก ทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แนวความคิดการปกครองระบอบประชาธิปไตย ความเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพ การเผยแพร่อารยธรรมตะวันตก เป็นผลให้เกิดแนวโน้มที่จะนำไปสู่อารยธรรมที่คล้ายคลึงกันทั่วโลก 3. ดินแดนที่เป็นอาณานิคมที่มีความเจริญก้าวหน้าขึ้น เช่น ด้านสาธารณสุขและทางการแพทย์ ด้านการศึกษา 4. ดินแดนที่เป็นอาณานิคมต้องสูญเสียเอกราชและอธิปไตย ต้องสูญเสียทรัพยากรให้เมืองแม่ 5. ชาติมหาอำนาจได้รวบรวมดินแดนอาณานิคมเข้าเป็นส่วนเดียวกัน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติที่แตกต่างกัน 6. การแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคมในสมัยจักรวรรดินิยม ทำให้เกิดความบาดหมาง นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง